ใครเป็นเจ้าหนี้บ้าง ใครเคยให้คนยืมเงินบ้าง นะ พิมพ์สองหน่อย ใครเคยให้คนยืมเงิน เคยช่วยเหลือคนพิมพ์สองหน่อย เร็วๆ มา เดี๋ยวซาวเสียงสิ นะ จะได้ ผมเชื่อว่าทุกคนเคย แล้วก็เคยทั้งแบบได้กลับมา แล้วก็ไม่ได้กลับมา นะ วันนี้เราจะมีวิธีการทวงหนี้ อ่า ด้วยจิตวิญญาณ นะ มีเหมือนกัน จะทวงหนี้ พี่จะทวงไงเนี่ย เขาไม่ใช้เงินพี่สักที พี่ต้องทำยังไงเนี่ย ครูเต เอาที่ผมพอจะช่วยได้แล้วกัน เราให้เขายืมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา ถูกต้องไหม หรือด้วยธุรกิจ อ่า คุณอาจจะแบบเก็บดอกก็ได้ ผมไม่ได้ว่า นะ ไม่ได้ว่า แต่การทวงหนี้ของคุณผมถามก่อน นะครับ ถ้าคุณโฟกัสแต่ว่าคุณต้องได้เงินก้อนนั้นน่ะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนี่ย ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดเพี้ยนละ เช่น คุณไปบีบเค้นลูกหนี้นะครับ อ่ะ ผมขอยกเคสตัวอย่างแล้วกัน มีรุ่นน้องคนหนึ่ง เมื่อล่าสุดเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะ ขอยกเคสตัวอย่าง ทักมาหาผมกลางดึกว่า ว่าไฟที่หอพัก เขาทำหอพัก กำลังจะโดนตัด หอพักอะก็รู้นะว่าค่าไฟก็น่าจะเยอะเนาะ กำลังจะโดนตัด แล้วผมก็มีปัญหาทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ กู้นอกระบบมาอีก ตอนเนี้ยต้องให้หอพักยังไม่โดนยกหม้ออะไรเงี้ย ขอยืมหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องนะ แล้วไม่ได้สนิทกันด้วย เราก็ถามตัวเองว่าให้ไหม ผมก็หายใจ โอเค ได้ ก็ให้ยืมนะ บอกอาทิตย์หน้าคืนไม่ได้ เดือนหน้าคืนไม่ได้ เดือนที่สองคืนไม่ได้ พอทักไปล่าสุดว่าไง อ่านไม่ตอบ <laughs> หลังจากนั้นอ่านไม่ตอบ แล้วเขาก็ไปทำงานที่พัทยา นะ อ่า เป็นผู้ชายนะ เป็นผู้ชายนะ เป็นนักดนตรี อ่านแล้วไม่ตอบ ก็ยังเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่นะ อืม เขาก็ยังคงทำงานอยู่ สิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้ไหม ผมปล่อยให้จักรวาลจัดการ และผมทำอะไรรู้ไหม ชื่นชมว่าโอเค เขากำลังหาเงินมาใช้หนี้ผมอยู่ เขากำลังดิ้นรนเพื่อเงินผมอยู่ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องทำอะไร มีคนทำงานให้ผมอยู่ตอนนี้ โอเคไหม แล้วผมไม่ได้คิดดอกอะไรด้วยนะ ก็คือแบบไม่ได้พูดเรื่องคิดดอกไม่มีสัญญาอะไรก็ให้ไปยืมไปนึกว่าไม่กี่วันน่ะ นะ ดูแล้วเหมือนคนโง่ไหม เหมือน แล้วดูแล้วเหมือนจะได้ไหม ไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมคิดคิดว่าอะไรรู้ไหม ผมรู้แค่ว่า ถ้าพูดในเรื่องของศาสนาก็คือชาติหน้าเดี๋ยวก็ต้องมาใช้เราเนาะ แต่ผมไม่ใช่หรอก ผมรู้แค่ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งสมมุติ มันไม่สามารถทำให้ผมอะเครียดได้หรอก ถ้าผมต้องตามไปโพสต์ด่าประจานเขา ตามไปต่อว่าเขา ผมกำลังอะไร โฟกัสไปที่เขาละ ความทุกข์หรือการเครียดของผมไปอยู่ตรงนี้ ต้องเอายังไงก็ได้ให้มันจนมุมนะ ใช้สมองทั้งหมดนะ หลอดหวานล้อมนะ ให้มันแบบจนตรอกให้ได้ โกหกเราไม่ได้ ผมไม่ทำอะไรเลย ทำไมผมต้องไปโฟกัสตรงนั้นวะ ผมโฟกัสอะไรรู้ไหม เอ๊ะ ลูกผมอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำลูกนะ เอ๊ะ แพมเพิร์สเต็มหรือยัง เอ๊ะ ไปกินข้าวเนี่ยละ อ่ะ ผมโฟกัสแต่อย่างนี้ วันนี้ไปออกกำลังกายดีไหม แล้วผมก็รู้สึกแค่ว่าเขากำลังทำให้ชีวิตตัวเองเจริญขึ้นอยู่ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะมีคนทักผมมาแบบนี้ว่า ครูเตเนี่ยไม่มีใครใช้หนี้พี่เนี่ย พี่ทำยังไง ถ้าพี่ได้เงินก้อนนี้นะ พี่คงจะไม่อยากขายที่หรอก มันเป็นที่มรดกอะไรอย่างนี้ เราก็บอกเอางี้พี่ พี่ไปโฟกัสตรงนั้นมากไป พี่คิดว่าถ้าได้เงินจากหนี้เนี่ย หรือได้เงินจากการขายที่เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตพี่ดีขึ้น มันจะทำให้ครอบครัวพี่ดีขึ้น ผมว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันจะดีขึ้นได้แค่ไม่กี่วันหรอกครับ ถ้าเรายังทำพฤติกรรมแบบเดิม อะไรแบบเดิม เดี๋ยวมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ข้อแรกคือ เงินที่คุณไม่ได้อะ เงินที่คุณไม่ได้ เพราะตัวคุณน่ะอยากจะได้ตรงนั้น หนึ่งนะ สองที่ที่คุณขายไม่ได้ เพราะคุณอยากจะขายเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วคุณน่ะไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้ แต่คุณไม่ได้โฟกัสอะไร เหมือนตอนเป็นลูกหนี้เลย การเจริญเติบโตของตัวเอง ผมก็เลยพูดในเรื่องของข้อธรรม หลักธรรมให้เขาฟังแล้วบางคนอาจจะงงๆเนาะ หลักธรรมให้ให้ทำความเข้าใจว่าถ้าพี่โฟกัสที่ลูกหนี้คนนี้แล้วบอกว่าแกต้องเอาเงินมาใช้ฉัน แกต้องเอาเงินมาใช้ฉัน ผมถามก่อนว่าเงินก้อนเนี้ยมันจะติดตัวพี่ติดตัวผมไปจนตายไหม แบบผมเกิดมาชาติหน้าเนี่ย ผมก็จะมีเงินก้อนนี้ติดตัวผมอยู่ ถ้าผมทำแบบนี้แล้วผมได้ด้วยเนี่ย คือมันติดตัวผมไปตลอดเนี่ย ผมจะทำครับ ผมจะไปตามลูกหนี้ผมที่อยู่พัทยานั่นแหละ ผมจะทำ แต่ในเมื่อผมได้มันมาแล้ว วันที่ผมไม่อยู่ มันก็ไม่อยู่กับผมหรอก มันเป็นสิ่งสมมุติเฉยๆ แล้วคุณเชื่อไหมว่า พอผมไม่ได้โฟกัสเรื่องของลูกหนี้ ผมได้เงินมากกว่าที่ผมให้เขายืมอ่ะ สี่ถึงห้า เท่า เพราะสิ่งที่ผมหรือทุกคนต้องการ ตัวคุณต้องการคือแค่เงิน ไม่ใช่เงินจากลูกหนี้คนนี้ แต่เงินจากไหนก็ได้ คุณตั้งกฎขึ้นมาสิ ถ้าผมตั้งกฎว่าผมต้องได้เงินจากคนนี้เท่านั้น แล้วผมจะมีความสุข ไม่ ผมตั้งกฎว่าเงินผมมาทุกทิศทุกทางหลั่งไหลมาตลอด จบ หามาให้ผมนะจักรวาล เอ้าทำแบบนี้ได้ไหมอะ พอคุณไปโฟกัสว่าฉันต้องได้จากไอ้คนนี้ คนนี้มันชั่วมากเนี่ย ไม่ยอมใช้ฉัน แล้วก็ไปประจานเขาไปบ่น บ่น พอคุณกลับบ้านไป บ่นให้ญาติฟัง บ่นให้ญาติพี่น้องฟัง บ่นให้คนนี้ฟัง แล้วผมถามหน่อย มันมาไหม เขามาใช้คุณไหม ไม่ เพราะมันขึ้นอยู่กับอะไร กับเขา แล้วคุณก็เอาเวลา เอาพลังงานของคุณไปโฟกัสที่ไอ้นี่เป็นหนี้ฉัน อยากจะด่าเหลือเกิน วันๆอยากจะด่าเขา คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเจอ จะเจริญเติบโตหรือมีความสุขไหม คนที่ไม่ใช้คุณ เขาก็กำลังเครียดและกำลังดิ้นรนของเขาอยู่ โอเคไหม มันไม่เกี่ยวกับคุณเลย ส่วนเงินของคุณบอกมันน่ะมันเงินฉันนะ โอเค ใช่ ผมไม่เถียง แต่ถ้าผมบอกคุณว่าถ้าคุณก้าวข้ามไปได้ แล้วคุณได้จำนวนเงินมากกว่าคนที่ติดหนี้คุณสักห้าเท่าล่ะ มัน work กว่าไหม เพราะสิ่งที่คุณต้องการคือไม่ใช่เงินที่คุณได้ให้เขายืมนะ อ่ะถ้าคุณต้องการแค่ตรงนั้นก็ได้ผมไม่ว่านะ แต่ผมต้องการแค่เงินที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจมากกว่านี้ เอ้า ถ้าต้องการเงินที่ทำให้รู้สึกสบายใจ แล้วทำไมผมต้องไปเครียดตรงนั้นนะ ตบมันลงนะ แล้วก็มาจากไหนก็ได้ ด้วยการอะไร เติบโตให้มากขึ้น และให้บริการผู้คนให้มากขึ้น ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ คุณรู้ไหมว่าคุณก็จะเจริญขึ้นลูกหนี้น่ะ ไอ้เจ้าหนี้ก็จะเจริญขึ้น แต่ถ้าคุณยังตามจิกตามจิก โอเค คุณกำลังยึดติดอยู่กับเรื่องสมมุติ แล้วคุณก็รู้ว่ามันเอาติดตัวคุณไปไม่ได้ คุณรู้อยู่แก่ใจ ผมไม่อยากพูดคำพวกนี้หรอก เพราะว่ามันจะดูแบบแหม ไปฟังธรรมะเขาก็พูดแบบนี้อ่ะแต่ความเป็นจริงคุณว่าจริงไหม ถ้าเงินที่มาจากทุกทิศทุกทางเนี่ยของคุณเนี่ยห้าเท่าของคนที่เป็นหนี้คุณเนี่ย มันเอาติดตัวไปไม่ได้ แล้วคุณได้เงินตรงนี้แล้วเอาติดตัวคุณไปได้ เกิดมาปุ๊บ อ่ะสมมติคนเป็นหนี้คุณหนึ่งล้าน เกิดถ้าฉันทวงมันได้นี้นะ นะ ชาติหน้าเนี่ย นะ ฉันตายไปฉันก็จะมีหนึ่งล้านแน่ๆ โอเค ผมจะวิ่งไปทวงด้วย โอเคไหม เพราะว่ารู้ละ รู้มองเห็นอนาคตไกลขนาดนั้นละ แต่คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ของจริงคือตรงนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ผมพูดเสมอ นะ เพราะฉะนั้น การเป็นหนี้ไม่ผิด การเป็นเจ้าหนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร คุณก็แค่ทวงตามที่ทักไปตามเวลาเขา แล้วเดี๋ยวเขาก็จ่าย ตามที่ตกลงกันไว้ แค่นั้น มันเป็นเรื่องที่ข้อสัญญาตกลง ใครที่ไม่ซื่อสัตย์ เขาก็จะได้รับสิ่งที่เขาทำลงไป อ๋อ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์กับฉัน ไม่ซื่อสัตย์กับผม ถึงชีวิตจะแย่ลงไหม เขาไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ผมเคยไลฟ์สดไปแล้วว่า คนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงเลยเนี่ย คือตัวคุณ คุณผิดอะไรกับตัวเองเนี่ยที่คุณตั้งตั้งใจตั้งมั่นแล้วว่าจะไปยืมเขาแล้วใช้หนี้คุณตั้งมั่นกับอะไรรู้ไหม ไม่ใช่กับเขานะกับคุณนั่นแหละ คุณต้องใช้เขาก็แค่นั้น เพราะมันคือตัวคุณ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นี่เหมือนกันคุณกำลังเอาพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยเพื่อที่ไปจะไปอยากได้เงินจากลูกหนี้คนนี้เยอะเกินไป มันทำให้ชีวิตคุณเครียดมันทำให้ชีวิตคุณ มันมันยังไม่เข้าถึงจิตวิญญาณ คุณเลยต้องยึดติดอยู่กับตรงนี้ แต่ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณทำได้ ทำตรงนี้ได้ แล้วกฎมันบอกว่าคุณมองข้ามตรงนี้ไปได้แสดงว่าคุณเติบโตเติบโตเท่ากับว่าอะไร เงินคุณจะได้มากกว่านี้แน่เป็นอย่างนี้อ่ะมาจากทุกทิศทุกทางดีกว่าไหม อ่ะ สมมุติมีคนเป็นหนี้คุณหนึ่งล้านบาทสมมุตินะแล้วเขาไม่ใช้ แต่ถ้าคุณก้าวข้ามไปได้แล้วอยู่ดีคุณได้มาอีกห้าล้านบาท เฮ้ย ก็โอเคนะ แล้วกฎเป็นอย่างนี้เสมอ เพราะมันคือการเติบโตคุณต้องการให้เงินของคุณโตขึ้น